ในสดุดีบทที่หนึ่งข้อหกบอกว่าเพราะพระเจ้าทรงทราบทางของคนชอบธรรมแต่ทางของคนอธรรมจะพินาศไปเพราะฉะนั้นอย่ากังวลนะครับ อย่าไปตอบโต้ เราเป็นคริสเตียนถ้าเราได้ยินอะไรมาไม่ดีอย่าไปตอบโต้อย่างที่ผมบอกเดินหนี อธิษฐาน ทำใจให้สันติสุข นะ ถ้า เขามาพูดกับเราเราก็พูดความจริงไป นะ อธิบายเขาฟังว่าเราไม่ได้เป็นเช่นนั้น เรา เป็นคนของพระเจ้าเราก็ต้องอธิษฐานบอกเขาไปแต่ถ้าเขาไม่ได้มาพูดกับเราก็อย่าไปทะเลาะเขา ต้องอธิษฐานเผื่อ นะครับอธิษฐานเผื่อเพื่อให้ เราได้รับพระพรอย่างเต็มล้น แล้วอย่าลืมนะครับคนอธรรมจะพินาศเห็นไหมครับเราไม่พินาศนะ เราเป็นผู้ชอบธรรมเราจะมีแต่การยกชูยกชูให้สูงขึ้นทางเดียวไม่ใช่ต่ำลง นะครับ